ฮัลโหลฮัตตี้เหลือพวกเราอยู่สองคนในณที่นี้
แบบว่า เอ๊ะอีกสองคนเขาหายไปแล้วอ่ะ สงสัยน่าจะกลับไปโลกความจริงซะแล้วสิ
ใช่เหลือแต่พวกเราสองคนเนี่ย
เอ๊ะ อันนี้มีกล่องเราน่าจะเก็บของไว้หรือเปล่านะ ไม่มีอะไรเลย
<laughs>
หรือพี่จีกับพี่ซาเนะเอาไปด้วย
เออนั่นนะสิ
เอ๊ะเรากลับไปที่เมืองกันไหมจี้
เอ๊ะ
เราก็มาตั้งแคมป์พักผ่อนกันยาวนานเหลือเกิน
เดี๋ยวเราแวะไปดูตรงนู้นก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยกลับไปที่หมู่บ้านไปเลยปะ
ปะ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  Let's go ป่ามันดูรกขึ้นหรือเปล่านะ
เราต้อง
เราได้ยินเสียงเหมือนใครอ่ะ
มันมีคนอยู่นั่นไง
เฮ้ย นี่ใครอ่ะ
โอ
พี่ก็อดกินอยู่แป๊บนึง
้
อีลู
อ่านก่อน
เย
นี่เป็นนักผ้จญภัยกลุ่มใหม่ใช่หรือไม่
ใช่แล้ว
พวกเราเนี่ย
คุณเป็นใคร
เราเป็นนักผจญภัยผู้กล้าต่างโลก
อยู่ในนี้มา ที่มาก่อนพวกท่าน
อ๋อ
มาด
เก็บอาวุธก่อนนะตี้
ี อู้อู้อู้
เออ
อ๋อมาดีกี่โมงนะ
นี่เดี๋ยวหนูแนะนำก่อนนะหนู Artie แล้วก็นี่ก็พี่คีวาล่าครับผมได้แล้ว
นะครับผมคิวล่าครับเป็น Black Magician
เฮ้ยผู้ชายมนต์ดำนี่ไว้ใจได้หรือเปล่าเนี่ย
เป็นนักล่า ไม่เขาไว้ใจได้
ได้สิ
ใช่แล้ว
ดูสิเป็นสาวน้อยเรียบร้อยขี้อายมากเลยนะพี่
ถ้าไว้ใจได้ต้องย่อตัว30ครั้ง
1 2 3 4
แล้วบาจีทำอ่ะ
ไม่รู้แล้ว
โอเคพวกเราเชื่อใจพวกท่านแล้วส่วนทางนี้ก็พวกเราคือนักเดินทางหน้าใหม่ชื่อว่า
เอา
GR เป็นนักธนูค่ะ
อันนี้ New Face ชื่อรูบี้ครับเป็นเพื่อนเชิญครับผม
นี่ได้กันนะครับ
เฮ้ยแซลมอนเป็นว่าทุกคนอยู่ที่นี่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เรากลับหมู่บ้านกันเลยไหม
ก็ดีครับผมเราควรกลับว้าว
แล้ว อ้าวเอ๊ะเดี๋ยวนะ
ทำไมอักษรมันแปลก
ตอนที่เรามาแรกๆไม่เป็นอย่างนี้นี่นะ
ๆใช่ในนี้มีหนังสือเล่ม
อ๋อติด
อ่ะ
ใหม่ด้วยพี่รูบี้ช่วยด้วย
อะไรครับ
พี่อ่านไอทีพี่
เราที่เราเอามาแรกๆเราก็อ่านกันไม่ออกท่าน
ฟังนะมันบอกว่าอ๋อมันจู่ๆมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นจู่ๆต้นไม้ทั้งหมดนี่ก็เปลี่ยนสีกลายเป็นสีขาวหมดเลยแล้วก็มีเสียงไม้เนี่ยแตกเต็มไปหมดเลยตอนกลางคืนมันแปลกมากๆหน้าที่สองบอกว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นฉันไม่รู้แล้วฉันไปแหละฉันออกจากที่นี่ดีกว่าจนกว่าจะหาวิธีแก้ได้ฉันก็หวังว่าคนที่มาถัดจากฉันจะมีชีวิตที่ดีต่อไปประมาณนี้
โอ
อ้ืม
ปาทิ้งไหม
<laughs> มันเริ่มมืดแล้วเราไปกันเลยไหม
เพราะงั้นเรามาเริ่มออกเดินทางกัน
เราไปทางไหนครับผมเมามากเลยครับช่วยด้วย
อันนี้จ้า
ทางนี้ค่ะเฮ้ยทำไมหมู่บ้านมันไม่เหมือนรอบที่แล้วอะ
อุ้ย สวย
เมื่อก่อนมันสวยกว่านี้นะแล้วนั่นต้นอะไร
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเราแค่ออกเดินทางไปแป๊บเดียวเองนะอันนี้อะไรอ่ะ
หรือว่าหมู่บ้านจะถูกยึดโดยพวกวิกิ้งไปซะแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูของในบ้านเก่าของเรามีอะไรให้สองคนใช้ได้บ้างบ้านอยู่ไหนวะ
ได้แล้ว
คุณเคยอยู่ที่โลกนี้จริงหรือเปล่าครับผม
<laughs>
ผมขอขโมยของในบ้านของคุณได้หรือไม่
เรา อะ อะ
ได้เลยพี่ที่เป็น
ได้เลย
อะจิอา
ชุดเกราะเอาไปใส่ได้เลยนะครับได้เลยด้วย
เรา ลองสำรวจหมู่บ้านกันไหมฮะ รู้สึกมันแปลกๆ ไม่ชอบมาพัก
นั่นน่ะสิ
GR GR GR
จ๋า
พี่มีของให้
ฮัลโหลฮัลโหลให้น่าสงสัยจริงๆ
คืออีอย่างนี้
รองเท้าลูก
เอ้ยขอบคุณนะคะ
พี่ไม่เอาเพราะว่าพี่อยากจะทำให้ skin ของพี่มันสวยๆ
แต่ว่าถ้าทำไม
เฮ้ยตัวอะไร
Artie มันมาแล้ว Artie
เราคือตัวอะไรอ่ะ
อะไรอะเฮ้ยนั่นไง Crackling
พิกริ้งยังไงอ่ะ
เราตีมันได้เลยไหมอะ
มันไม่เออ
ฮะพี่เซน
โทบาจิกิ is calling
คอลลิ่งไปไหนวะโทมาจิกิอยู่ในบ้านหลังใหญ่
รับ ยา
อยู่ไหนอะ
หลัง
นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ
อ๋อโอเค
กำลังไปฮะ
นี่ พี่เซียนหัวล้านด้วย
มีปัญหาในหมู่บ้านจนผมร่วงหมดเลยหรือเปล่า
ขอบคุณที่เดินทาง กันมานะมันคงจะลำบากทุกคนมากแต่
Boy you bold
แต่เรื่องเกิดขึ้นมาแล้วเซียนเลยอยากรบกวนทุกคนฮะแฮ่แฮ่แฮ่เลย
เรื่องมันขึ้นแล้ว
เซียนเข้าเรื่องเลยละกันหลังจากที่กลวนอะไรสักอย่างตีอะไรก็ไม่รู้กันเสร็จไม่นานนี้ก็ มีไม้ประหลาดเข้ามาทำลายเมืองอย่างที่ทุกคนเห็นสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนักเลยอยากกวนนักเดินทางทุกคนกำจัด monster ที่นำ
น้ำพุ
ให้เซียนหน่อยครับ
ก็คือแบบว่าเราต้องกำจัดพวกที่เราเห็นเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
มันมีวิธีฆ่าไหม
มีพี่พอเราไปตีมันจะมีลำแสงไปสู่หัวใจของมันแล้วเราต้องไปขุดมันทิ้ง
ทำยังไง อ๋อ งั้นเราไปตีตัวที่มันเพิ่งสปอนเลยไหมล่ะ
ไปเมื่อกี้มันมี5ตัวป่ะนะ
โห
พี่ลองตีมันพี่ลองแล้วเราก็ต้องไปขุดอันนี้
นี่ไง อ๋อ นี่ปะ
อ๋อ นี่
ใช่
ขุดไงอ่ะ ไม่ใช่ได้ขุด
อ๋อ นี่ใช้ดาบตีอย่างไว
แล้วมันทำไมมันไม่ตายเนี่ยพี่
ต้องใช้ได้ขุดอ่ะ
มันอยู่ตรงไหนนะตัวนี้
พี่ไม่มี pickaxe โอเค
เอ้ย ได้แล้ว
โอเคได้แล้วใช่ไหม
มันเข้า GR เออ
สำเร็จไปแล้ว1ตัวแล้วเมื่อไหร่มันจะสปอนเนี่ย
เอ้ย นี่ไง นี่ไง
เออ
นี่ไง อยู่บนเพนอยู่บน
ไหน
โอ้ยเป็นหลังคาบ้าน
นั่นน่ะ อยู่บนหลังคาบ้านเห็นปะ My guy come down
เอ้ย
สองตัวแล้ว
ใครมีลูกธนูให้ GR บ้างเนี่ย
ว้านั่นไงนั่นไงตรงนั้นเออ
เราต้องตีไอ้ส้มๆตรงเนี้ยเหรอ
เหมือนต้องเจาะเข้าไปหรือเปล่า
มันจะมีอีก
หยุดตกก่อน หยุดตกได้แล้ว
ทำงานเป็นทีมทำงานเป็นทีม
อ๋อพี่เจอแล้ว โอเคเจอแล้ว มันจะมีเสียงเหมือนกิ่งไม้เวลาเราเดินผ่านมันอะก็
อ๋
จริงเหรอ
เดี๋ยวค่อยๆฟัง
อ
หรือว่าเราไปที่มันมีจุดส้มๆเลยไหมน่าจะอยู่ตรงนั้น
พี่มันอยู่ข้างบน3ตัวเลยนะ
โอ้ยเอ้ยจริงด้วยจริงด้วยเจอแล้ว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 
เนี่ย ไหนไหนไหน
เราจะขึ้นไปยังไงอะ
น่าจะต้องปากลัวขึ้นฮะ
Parkour let's go
ปุ๊บ
มันสองตัวอยู่กับพี่มันกำลังจ้องหน้าพี่อยู่สองตัว หัวใจอยู่ข้างบนหมดเลยอีกสองอัน โอเค พี่จ้องหน้ามันไว้ให้ขึ้นได้เลย
ขึ้น
โอ้ยอย่าชนข้าตกข้า
ยาคนเลยมีอีกอันนึงไหมอ่ะมีสองตัวเหรออ๋อเขา
อีกอัน
ใช่มีสองตัวอยู่ข้างบน
บนหัวฮะเขาคนเลยคนเลยพี่แจ๊
เอ้ยเดี๋ยวว่าเราล่อให้มันลงมาแม่ง
เฮ้ย
ยังมีอีกเหรอ
เออ ตามมาดิอ้าวโอ้ย
อ๋อเก่งมาก
เดี๋ยวนะทุกคน
พี่อย่าเผลอตีมันนะมันดีด
เหมือนมันมีอีกนะ
มีอีกฮะสองตัวเลย
เดี๋ยวเรากำลังขึ้นไปหาฮะ
อ่ะตอนนี้ฮะขึ้นไปอีกฮะสูงไปอีกสูงไปอีกฮะ
เว้ย
โอเค
ใช่ไหม
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอไว
เย
เฮ้ย้เย้ไปไหนต่อฮะ
เวอร์
งานหยาบละ
น่าจะ quest success ลงที่มันควร
ลงยังไงวะลงยังไงก่อน
เราจัดการพวกมันให้แล้วฮะ
ไปดูไปดูไปดูอ้าวเลย
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับไว้เซียนขอทดสอบหัวใจนั้นสักหน่อยใส่ในกล่องได้เลยนะใส่แล้วเรียบร้อยใช่ไหม
เหมือนมันจะสนใจในดาบเราจริงๆด้วย
ดาบ
ดาบพี่ดาบ
ดาบ
ดาบดาบ
คิดว่าปล่อยไว้เฉยๆคงไม่ได้เลยอยากกวนทุกคนอีกเรื่องไหนก็มาขนาดนี้แล้วก็ไปจัดการต้นตอกันเลยดีกว่า
ควร แล้ว ต้นตอเลยดีกว่า โอ้นี่ไงมันเป็นมีแผ่น information paper ได้ข้อมูลมากงั้นเหรอ
อ๋อนี่ไงเจนรู้จักกับคนคนหนึ่งที่น่าจะรู้ว่าป่าสีซีดไปทางไหนข้อมูลตรงนี้ไม่ได้อยู่ในเมืองเราคงต้องไปที่กระท่อมของเจ้าตัวเพื่อหาบันทึกหรือหนังสือสักอย่างยังไงก็ลองไปที่ร้านขายของเวทมนต์และตามหาปุ่มที่อยู่ผิดที่ผิดทาง
โอ้ เอ้ย อืม
อืม
อืมร้านเวทมนต์ร้านนั้นแน่เลย
ร้านเหมือนกับเค้กใช่ไหมอะ
ใช่ นี่เดี๋ยวให้พี่รูบี้ดูอันนี้
เอ้า
ไหนไหนไหน กระโดดทู
กระโดดคูณนิพพาน
นิพพาน
ใช่พี่ลองดู
ใครบ้างจะกระโดดอะไรเขียนขนาดนี้อะฮะ
ไม่ข้างล่างมีของ
เอ้า
มีเหรอ
มี
จริงเหรอ
มีพี่มี
ไหน
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โอ้ยมีก็เฮีย
เดี๋ยว ไหน เดี๋ยวอยู่ไหน
ไม่น่าเลยไม่น่าตกหลุม
ตกหลุมรักเธอ
หลุมพรางเนี่ยแหละแหม
เดี๋ยวอยู่ไหน
นี่หรือเปล่าบ้านแม่มดอ่ะ
นี่เราต้องไป น่าจะใช่นะนี่ไง Magic Potion Shop เขาบอกว่าปุ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรนะ
เอ้ย
ปุ่มอะไรนะ
อันนี้ลึกอันนี้เปล่าฮะ
นี่เหรอลองกดได้ไหม
เอ้ย
เอ๊ะเอ้า
อะไรอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก็
ดาบพร้อม
What the hell
ได้เวลารื้อบ้านแล้ว
เขาให้หาอะไรเหรอจ๊ะ
เขาให้เราหาหนังสือครับผม
นี่อะไรเนี่ย
โบลิน
เหมือนมันแต่เอ้ยอะไรเอ้ยเดี๋ยวฮะ
เฮ้ย
เรา
เดี๋ยวมีอันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวดันลงไปก่อน
แกะชื่อไอรินด้วย
ทุกคนเสียงบรรยากาศโคตรหลอน
แต่พี่ว่ามันพอดีนะ
ลุก
พี่อันนี้หรือเปล่าพี่
ไหนไหนไหน อ๋อนี่เหรอ เราจะต้องแกะรหัสอ่ะ
Quest success มาแล้วพี่เซียน
เดี๋ยวเจียนขออ่านหน่อย
ใส่กล่องเดินมาได้ละเซียนได้ที่หมายและไปรอที่รถม้าได้เลยแล้วเซียนจะ
จะตามไปที่หลัง
ตามไปที่หลังรถ
แล้วรถมาอยู่ใส
ได้เวลาหาแล้วพี่
รถม้าเราต้องหาเองใช่ไหม ตีตูดเลย
อันนี้เจอแล้วเจอแล้วอยู่แถวปราสาทฮะตรงนี้ฮะ
ตรงไหนฮะ ตรงนี้ฮะคือตรงไหนฮะ
<laughs> อันนี้หันหลังมาพี่เจีย
อ๋อหันแล้วโอเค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  โอ้นี่รถม้าจริงจังและจริงใจมาก
เราต้องขึ้นใช่ไหมฮะ Hold on
Hop in hop in hop in เขาบอกให้ขึ้นขึ้น
Hop in
ชิดในก่อนครับชิดในชิดในหน่อยครับชิด
ละฮะ
พี่
ใน
ชิดได้หน่อยนะคะชิดได้ฮะ
นายชิ
ฉันได้เลยครับ
ชิดได้ฮะ
<chuckles>
อุ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเขาจะพาเราไปไหนกันหรือเปล่า
มาแล้ว
มัวแต่
ใครไปไม่รู้
มีอะไรอยู่บนหัว
เอ๊ะในกล่องมีอะไรปะ
เจียวว่ามันน่าจะเป็นไคกิ้ง
เฮ้ย
เราเปิดกล่องทุกอย่างในนี้แล้วรูทมาให้หมด
F F next
Find Face Heart หัวใจพระเอก
ควาย
อันนี้
อะไรไม่รู้ผม
โอ้มีอ๋อ
เก็บ
เราต้องไปเตียนที่อยู่บนฟ้าตรงนั้นใช่ไหม
อันที่เป็นธนูของ GR หรือเปล่า
ของหนูดาบหรือเปล่า
นี่แหละ ใช่ของพี่รูบี้น่าจะเป็นพี่ลัมมอนใช่ไหมน่าจะต้องเอาหมาสามตัวนี้ไปแล้วแหละนะ
หืม
แล้วทำไมให้ธนูมาแล้วไม่ให้ลูกธนูมาด้วยล่ะ
เราต้องเดินทางแล้วหรือเปล่าแต่มัน
ผมพร้อมแล้ว
ไดอารี่ตรงนั้นอ่านไปหรือยัง
มีไดอารี่ด้วยเหรอ
ยัง
เนี่ยอันนี้อะไร
มีด้วยเหรอเนียนจัด
พี่ลูบี้คะพี่ลูบี้
จ้าจ้าจ้า
จีอายื่นให้เลยอะ
พี่เก็บยังโอเค ก็คือวันที่6ทางของเฟควีนเนี่ยส่งพลทหารมาโจมตีและพวกเขาต้องถอยทัพกลับมาจนมาถึงตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยที่เราอยู่ก็หลังจากที่ถอยทัพมาถึงตรงนี้เจ้าชายที่ชื่อว่าซิราฟอสเนี่ยก็ทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นตัวล่อเพื่อที่จะดึงพลทหารของเฟเนี่ยไปทางป่าแบบที่ไม่มีสีอะแล้วก็ให้อัลเคมิสเนี่ยรักษาผู้คนที่บาดเจ็บในช่วงที่พวกเขาถอยทัพอยู่นั้นก็มีนักธนูหนึ่งคนที่คอยเป็นแนวหน้าคอยกันให้ยิงธนูจากทางไกลเพื่อจัดการพลทหารที่ทางเฟเนี่ยส่งมาแล้วก็ไม่เคยพลาดเลยแม้แต่ช็อตเดียว
อืม อืม
ไม่เคยพลาดเลยแม้แต่ช็อตเดียวนะแล้วในระหว่างที่นักธนูคนนั้นกำลังปกป้องของพวกเราราชากับโจรก็ได้ดูแลทางด้านหลังของกองที่กำลังพักอยู่แล้วก็แปลกมากเลยที่โจรคนนี้สามารถสู้ได้เหมือนทหารเก่าเลยนี่เรื่องราวเราปะ
นี่ อืม
เรื่องราวอิเซไกของพวกเราหรือเปล่า
<laughs> <chuckles>
และจากนั้นก็มีผู้อัญเชิญที่สามารถสร้างสะพานจากแสงทำให้พวกเราสามารถข้ามสะพานได้อย่างปลอดภัยหลังจากที่สะพานนั้นถูกทำลายไปแล้วแต่ความโชคดีนั้นก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปถึงแม้ว่าเราจะหลบถึงแม้ว่าเราจะยอมแพ้และหลบมาได้พวกพ้องของเราก็ไม่ได้กลับมาเยอะมากและทางของราชินีเฟย์ก็ส่งคนมาหาพวกเราเรื่อยๆพวกเรานั้นมีคนที่น้อยกว่าแล้วพวกเราก็บาดเจ็บหน้าสุดท้ายบอกว่าแต่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเราก็ห้ามถอยทัพเด็ดขาดพวกเราจะไม่อนุญาตให้กองทัพของราชินีเฟย์ไปถึงเมืองลูมิเนเรียได้พวกเราจะต้องยืนเพื่อปกป้องเมืองจากกัปตันยามาดะ
มันยาวมากอะ
ยาวจริง
น่าจะเป็นเรื่องราวของเรานักเดินทางในอดีตหรือเปล่า
ใช่ใช่
เหมือนว่าภารกิจเขาไม่สำเร็จสินะ
เขาต้องถอยทัพกลับมาตรงจุดที่เราอยู่แล้วพวกเขาบอกว่าพวกเขาจะไม่ถอยทัพไปไหนจนกว่าพวกเขาจะทำลายสิ่งที่มันอยู่บนฟ้านั้นได้
เราต้องทำได้
โอ้ย
อ๋อ
แล้วเราต้องไปไหนอ่ะ
เหมือน
นี่เหรอ
นี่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 ทาง
สะพานอะไรตรงนี้ปะ
เดี๋ยวพี่ให้หมา warp ไปแล้วกัน
ระวังตกนะฮะ
เดี๋ยวนะ
วู้
มี save ไหมฮะ
ค่อยๆนะทุกคนค่อยๆเหมือนจะเหยียบ
ค่อยๆทีละคนทีละคนทีละคน
พี่ว่าทำไมเราไม่ bridge ไปอ่ะ
ฮะ
หมายถึงยังไงนะพี่
ทำไมเราไม่สร้างทางเดินอ๋อเราสร้างไม่ได้เหรอ
ใช่เราเป็นโหมด adventure อยู่ตอนนี้
พี่ลูบี้ พี่ต้องไปก่อน
จ๋า
กลัวเหรอ
อ๋อ
ช่วยด้วย <laughs> ช่วย
เออ ได้แล้ว
ไปไหนต่อฮะ
ไปตามทางไหม
พี่ไม่
แสง
เห็นไหมอะเนี่ย
แสง
มันพุ่งไปตรงบล็อกนั้นอะ
ตีอีกรอบเดี๋ยวแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วค่ะทุบยังไงอ่ะ
อ๋อ
ใช่เราทำลายไม่ได้
อย่าแสดงว่าเราต้องมองหน้ามันแล้วก็วิ่งไปเลย
โน่นทางโน้น
เฮ้ยหนูเจอแสงหนูเจอแสงข้างหน้าข้างหน้า วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
อย่าวิ่งมาเลยจีวิ่งเลยจีวิ่งเลย
เราต้องไปทางไหนขึ้นยังไงอะไรยังไงหนูขึ้นที่สูงก่อนแล้ว
เฮ้ยอะไรนี่
มันน่าจะมีทางเข้านะ
ต้องหาทางเข้าเหรอ
หรือเราต้องขึ้นต้นไม้หรือเปล่าฮะ
ขึ้นมาข้างบนแล้วเหมือนกัน
ชิบหายแล้ว
โอ้โหสูงมาก
โอ้
นี่ไหม ทางนี้ไหมนี่
ฮะ ไหน
อู้
โอ้
โอ้ยอะ
ใช่ใช่หนูว่าทางนี้แหละทางนี้ทางนี้ทางนี้จะเข้ากันยังไง
แล้วอะไรมันปามาข้างนอก
ว้าวอะไร
อ้า
creeper เหรอ
ไม่อยู่แล้ว
หนูเข้าไปแล้ว
โอ้แล้วไม่มีข้าวกินแล้วอ่ะ
อู้ โว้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 
โอเคเดี๋ยวนะ
ไม่มี
โว้
เมื่อกี้
ข้าวกินแล้วช่วยด้วยโอ้โห
ห นูเห็นเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเต็มเลยพี่
อ๋อ
อ๋อ
หยุดก่อนได้ไหม
ตีมันตีมันตีมันฆ่ามันฆ่ามัน
หยุดก่อนได้ไหม ถ้าเธอยังไม่อยากให้ฉัน
บุกไปเลยไหมบุกไปเลยไหม
โอเคหนูไปแล้ว4x100วิ่งแล้วไปแล้วไม่อยู่ไม่สนอะไรแล้วโอ้
ตาย
โอ้ยโอ้ยแม่แม่เจ้าโว้ย โอ้ยแม่เจ้าโว้ยเฮ้ย
อืม มันไอคอนนี้
เออบวกมันบวกมันบวกมันตีมันตีมันเออนั่นแหละฆ่ามันวู้
ไอคอน
ตีมันตีมันตีมัน
พี่ดูมันมากเลยตอนนั้นเนี่ย ตอนนี้แบบไม่รู้ใครตีใครเลยเนี่ย
เดี๋ยวเจียอะไรเนี่ย
ขึ้นข้างบนกันเถอะ
มัน
เดี๋ยวว่าบี
เลือดขนาดนี้
นี่เล่นอยู่บ้าน
อะ
อะข้าวก็ไม่มี
ลมปะเนี่ยฮัลโหล
มาพักคอขึ้นมา
ว้าว
spawner อยู่ข้างบนหรือเปล่าวะ spawner น่าจะอยู่ข้างบน
น่าจะใช่นะ
ไม่เรามันน้อยแล้วเราก็รีบไปเลยพี่ไม่สนอะไรแล้วไปเลย
ขึ้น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 พี่เจอ spawner พี่เจอแล้วพี่เจอแล้วพี่เจอ
มันไม่ให้เจีย ขึ้นนะ เป็นอะไรมากปะเนี่ย
แล้วผมกระโดดไม่เคยได้สักทีเนี่ย
เราได้แค่ปักท็อตพี่ปักท็อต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 
ปักไม่ได้พี่ปักไม่ได้
ก็ไป ก็วิ่งก็วิ่งอย่างเดียวเลยก็วิ่ง
ผิด
วิ่ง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 
อย่างเดียวเลย
ที่ด้วยทุกคนผมปีนได้เก่งอ่ะ
อะไรอ่ะ ข้างบนอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
แล้วผมตกตรงนี้สามรอบแล้วอ่ะช่วยด้วย
อะไร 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 ข้างบนอะไรช่วยด้วย เดี๋ยวไม่ได้ ช่วยด้วย
<chuckles>
เอ้ยทันกี่โมง
เออ
ตูอยู่ข้างบนช่วยด้วย
กี่โมง ไม่ไหวแล้ว
A few moments later.
ที่ทำให้ลอยนี่มันก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้แล้ว ใช่ ฮึบฮึบขึ้นมาได้แล้ว
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ขึ้นมาได้แล้ว
ช่วยด้ว
Call your friend ถ้าไม่ถ้าพี่กดอันนี้แล้วทุกคนจะขึ้นมาไหมอะ
ย เรากดให้หน่อยพี่กดให้หน่อยกดให้หน่อย
ยัง
โอ้ขึ้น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 
โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย
พี่ขึ้นไปไหนก็ไม่รู้
โอเครอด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 
ฮะ
ขอบคุณครับ
โอ้เอา
พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเหนื่อยจัง
โอ๊ย
เดี๋ยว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 
เฮ้ย trap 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 trap
คนเลี้ยงคนเลี้ยงคน
อะไรนี่
ทางนี้มีทางไป
อันนี้อะไรอะ
เราไปเขาวงกตหรือเปล่าพี่
เอ้ยทางตันนะ
เขาวงกตมันคือเขาวงกต
ลองดูไหม ตัวหนืดกันหมด อึ๊บ
โอ้พี่เจอห้อง behold free things ของฟรี
จับ
วู้
ใครยังไม่มีเกาะเอาได้นะอ่ะเอาไปื
อ มสภาพปากบอมมาก สะบักสะบอมสุด
ทางไหนนะ
ย่อนะพี่ย่อย่อย่
ย่อย่อย่
ย่อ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 ย่
อย่อย่อย่อ
อย่อย่อ
อย่ออะย่อย่อย่อ
โอ้
ๆพี่รูบี้หมาพี่มัน
ย่อย่อย่อ
เอ้ย
ไม่อยากให้เจียไป
<laughs>
อะไรอ่ะมีศพด้วย เตียงนอนสิ
ตาอีตาแดงๆอยู่แล้ว
นอนแล้ว
ไหนเตียงนอน
เดินตามทางมาเนี่ย โอ้ย
ชิว อ๋อติดอยู่ในเตียง
โอ้
มันเล่นไปเรื่อยเลย
ทุก คนขึ้นมาแล้วย่อด้วยนะ
อันนี้เราต้อง
พี่อากดเตียงแล้วใช่ไหม
ไปทางไหนอะ
กดเตียงแล้วค่ะเราทุกคนขึ้นไปกันได้ไงอะ
ก็น่าจะกระโดดขึ้นไปบนนั้นไหม กระโดดขึ้นไปไหม
อันนี้ทางกลไกปะ
มีที่ให้กดไหมปุ่มมีปุ่มไหมมีไหม
ไปไงวะทุกคน
เดี๋ยวเราพี่เจียก่อนพี่เจีย
อุ้ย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 
เดี๋ยวพี่เจียไม่
เรียบร้อย
อยู่ตรงนี้ทำไม
ลงได้ไหมลองดูลองดู
เฮ้ยลงได้ลงได้ลงได้
มารับแล้วเย้กดเลยปึ้ม
พี่เจียพี่เจียพี่เจีย
Let's go เฮ้ยพี่เห็นอะไรอยู่ข้างบนฟ้า
อุ้ย
เห็นป้าหมุนหมุนน่ะ
กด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  เออ <chuckles> สนุกและ ใช้คุ้มมากลิฟต์อันนี้เนี่ย
บันเทิง ทุกคนชักกระตุกกันทำไม
<chuckles> เย้แล้วทีนี้ทำไงต่อ
ธนูมันยิงถึงไหมข้างบนงั้นเหรอ
มัน
ว้าว
ว้าย บอส
เฮ้ย
อ๋อตีมันเหรอเราต้องตีมันเหรอ
โอ้ยจะตายแล้วเช็ด
เข้ามา
โอ้ยอยาก
เข้ามา ตาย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 
เฮ้ย
ตาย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 
Artie เราของพี่ทำไม
โอ้ย
ตาย
เอ้ย
ตาย ตายตาย
นี่สินะบอส เราตีบอสตีบอส
ไม่รู้แล้ว
ทำไมมาอยู่นี่นะ
แล้วกูเอาขนมปังตีมันทำไม
ตายหมดเลยตีหมาด้วยเอาตีหมดเลย
เอ้ยติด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 
ไม่แอสซส่งไอเซซีแล้วอยู่ไหน
อื้อ อื้อ
อ่ะติดใจติดใจติดใจกับหมา
เออ
โอ้ยโดนอะไรตีฮัลโหล
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยแล้วทำไมเธอกัดฉันล่ะ น้องหมา
ตีใครวะเมื่อกี้อ่ะขอโทษ
ตายตายตาย
จีอาไม่ได้โดนจีอาไม่ได้โดนบอสตีตายเลยนะ จีอาโดนหมา
หนูโดนหมา
โดนหมาตี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ๊ย
มันอยู่ไหนอะ
โอ้ยตัวอะไรอีกเนี่ย
อือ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 
พี่คีโดนหมากัดอะพี่
อืออืออืออะ
อ่ะใครโดนหมากัดผมเหรอ
พี่คี
โอ้
เฮ้ยมันจะตายแล้ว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 
ตาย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 
โอ้ยนะพี่
ตายตายดิ
ตายตายสัก
ตาย
ตายให้สักทีได้ไหมถ้าเธอสงสารฉันอะ
ที ตายสักทีตายสักที
นี่แน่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 
มันอยู่ไหนแล้วโอ้ยแหลกแหลกแหลก
โอ้
เย้
ค่ะ
เฮ้ยมันได้อะไรมา Heart of the Sea ภารกิจ
พี่ รู้สึกว่า
เดี๋ยวนะ
เสร็จแล้ว มันได้
Back to camp
จุ๊บจุ๊บ
อึ๊บ
กับไปเต้ เย้
เก่งมาก พร้อมไหม
ได้เวลาแล้วสินะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วพี่
หนูไม่มีอะไร
โอ้
โทมาจิกิ
เลย
had arrived
ไม่เอาอ๋อนี่เหรอ อ๋อเอามาแลกทุกคนผมจะแลกแล้วนะ
หนึ่งสองสาม
เอาเลย
อู้ฮ่า ไหนอะ
quest success เย
Quest success
้
all done โอเค
กันโอเค But Artie forget a book เอ๊ะ
อันเนี้ยเหรอ หนูรู้ใครพี่บูบี
อย่าลูก
วี <laughs> ฝากความหวังไว้ที่พี่
วันที่10ในป่าอันขนลุกนี้แม่งเอ้ยพวกเราติดอยู่ในป่านี้มานานแค่ไหนกันแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าจะผ่านไปนานเหลือเกินแล้วต้นไม้พวกนี้มันเหมือนกับว่าพวกเขากำลังมีชีวิตอยู่เลยพละกำลังของฉันเริ่มหายไปแล้วฉันไม่รู้ว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไงแต่ว่าฉันคิดว่าฉันจะถึงจุด limit ของฉันแล้วล่ะตอนนี้ฉันไม่รู้แล้วว่าตอนนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เวลาอะไรแต่ที่แย่กว่านั้นก็คือฉันน่ะไม่รู้แล้วว่าต้องกินหรือว่านอนยังไงทุกอย่างมันเบลอไปหมดเลยแต่ถ้าพวกเราไม่หาวิธีออกไปจากที่นี่ได้พวกเราก็จะตายกันหมดพวกเราจะต้องเดินต่อไปวันที่10อีกแล้วเจ้าชายของพวกเราสามารถหาจุดอ่อนของพวกนั้นได้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากด้วยมันเหมือนเป็นความหวังเล็กๆนี้ทำให้พวกเราเหมือนมีความหวังมากขึ้นหลังจากที่เจ้าชายได้บอกถึงจุดอ่อนของเจ้าพวกนั้นพวกธนูกับทหารก็ไม่รอช้าเลยที่จะวิ่งตรงเข้าไปเพื่อจัดการกับหัวใจนั้นแล้วในส่วนตัวของฉันเองแล้วก็พวก mage กำลังทำพวก potion เพื่อที่จะ support คนที่ไปรบ potion ควรจะใช้ได้แล้วในตอนนี้แต่ว่าบางอย่างไม่ถูกต้องพวกเขาบางคนไม่เหมือนเดิมพวกเขาดูเก่งขึ้นดูที่จะฆ่าได้ยากขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็เก่งแบบแปลกๆมันมีบางจุดที่ฉันคิดว่าวิ่งหนีอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วจบอ้าว
อืม โอ้ กลับบ้านมาแล้ว
ทำมาเลย
ทำไมไม่เห็นแล้วกันนะ
เอ๊ะ
ไม่เห็น
ไม่คิดว่า
ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ใช่ไหม
แล้วเราจะถ่ายรูปกันที่ไหนดี
ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
หน้าบ้านพี่เซียน
ที่สวนไหม
พี่เซียนพี่เซียน เรียบร้อย
เย้
น่ารักอ่ะ
หน้าตีตูดพี่รูบี้มากเลยเมื่อกี้
เอ๋
ภารกิจสำเร็จ
ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
แล้ว
ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
เย้